ใหญ่ไหม เนี่ย ขนาดมือยังไม่ได้ครึ่งดอกเลย นี่ เห็นไหม ใหญ่มากเพิ่งเคยเห็น อยู่สวีเดนทิพย์เก็บเห็ดมาตั้งนานแล้วพี่ทิพย์ก็ไม่เคยเห็นเห็ดอะไรใหญ่ขนาดนี้ เห็ดยักษ์ค่ะเห็ดยักษ์เห็ดผึ้งหวาน <laughs> ใหญ่มากดูให้ดูว่ามือทิพย์ กับดอกเห็ด นี่ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก โคตรใหญ่อ่ะดูสิ ดูขา หูเห็ดอะไรเนี่ย ดูดิอันเนี้ย ตะกร้าใบเนี้ยใหญ่นะคะไม่ใช่เล็กให้ดู หนึ่งดอกครึ่งตะกร้า <laughs> เห็ดยักษ์ มาดูเห็ดยักษ์ค่ะเห็ดยักษ์ <laughs> มือ หนึ่ง สองสามสี่ โคตรใหญ่เดี๋ยว มันเห็ดอะไรเห็ดยักษ์ค่ะ ผึ้งหวานยักษ์แต่มันแก่แล้วที่เอาไม่ได้นะแค่เอาโชว์เพื่อนๆเฉยๆเนาะ แก่แล้วเห็นไหมคะ แต่มันยัง ที่จริงมันก็กินได้อะนะ แต่เราต้องเอาใต้ดอกออกอย่างเงี้ยค่ะใต้ดอกอันสีเหลืองเนี่ย มันก็ไม่มีหนอนนะ ดูสิ เห็ดอะไร ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก ดู ให้ดูความใหญ่แฟนไปไหนละ เอซิง ดูค่ะ ใหญ่มากเท่าใหญ่ประมาณหน้า คนอะหัวคน เอาไปก่อน <laughs> ดู ครึ่งตะกร้า